วันนี้ไปซื้อสเปรย์ puโฟม pumpkin กระป๋องใหญ่ครับ จัดการเขย่าก่อน ครับหงายกระป๋องขึ้นแล้วก็ฉีดครับ ช่องใหญ่ครับผม ซิลิโคนยิงยาก ตรงนี้ หนูชอบเข้าครับ ช่องนี้ มีท่อแอร์ด้วยครับผม ฉีดเข้าไปครับฉีดเข้าไปยัดเข้าไป ปาดปาดปาดเข้าไป เอาครับ เน้นใช้งานครับไม่เน้นสวยงามอัดท่อแอร์ไปครับ ชอบวิ่งเข้าดีนัก เจอ PU เข้าไป ดูซิว่าจะเข้ายังไง เอาครับ ฉีดครับ30 นาทีครับพองเต็มเลยครับ นี่ด้านใน นี่นอกบ้านครับแพรดออกมาเลย นี่แหละที่ต้องการ ลองกับวงกบ วงกบเหล็กครับกับปูนครับ ตรงนี้มดชอบเข้าครับ เข้าดีนักจัดการอีกหนึ่งจุด บีบเข้าไปครับค่อยๆครับ อย่าใส่เยอะครับเดี๋ยวมันพอง เอาครับ ทิ้งไว้30 นาทีครับคัตเตอร์เขาจัดเลย กรีดทิ้งเลยครับ ตัดตัดตัดให้ดูดีหน่อยครับผมไม่ค่อยเน้นความสวยงามครับตรงนี้เป็นห้องครัวครับ เน้นใช้งานดีกว่า จัดไปนี่ที่ติดกับเหล็กก็ใช้คัตเตอร์ขูดขูดขูดก็ออกแล้วครับ PU โฟม กรีดให้มันดูดีหน่อยครับ แอบเข้าไป เป็นไงล่ะนี่ มดห้ามเข้า ตรงไหนมีรูจับฉีดให้หมดครับดูสิ ว่าหนูมันจะเข้าบ้านได้อีกไหม ฉีดให้หมด